สวัสดีครับทุกท่าน จังหวะนี้ผมจะมาบอกวิธีการ สานซี่ล้อหน้า เอ่อหลบปั๊ม หลบปั๊มดิสนะฮะ เป็น จับหก จับหกหรือว่าไขว้หก ครับ ใช้ซี่ลวดเบอร์หนึ่งแปดสี่นะครับ ย้ำเบอร์หนึ่งแปดสี่ เราจะหลบปั๊มทั้ง สองฝั่ง ทั้งฝั่ง จานดิสแล้วก็ฝั่ง กระปุกไม้นะฮะ ปกติ ช่างเขาก็จะ บางท่านเขาก็จะ สานหลบฝั่งเดียว แต่เราจะเพื่อความสวยงามเนาะ เราจะหลบมันสองฝั่งเลย ง่ายๆ ครับ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากอยู่ อันดับแรกนะฮะ ซี่ลวดเรามีสองแบบ เห็นไหมครับ หัวเก้าสิบกับ หัวสี่สิบห้านะ หัวเก้าสิบนี้ บางท่านเรียกว่าหัวยาวเนาะ แต่หัวสี่สิบห้าเนี่ย บางท่านเรียกว่า หัวสั้นนะ โอเค ทีนี้เราก็ จัด ครับ เราก็เอา เราจะเอาไอ้หัวสี่สิบห้าก่อน หรือจะเอาหัวเก้าสิบ มา หยอดใส่รูก่อนก็ได้นะฮะ หมายถึงรูอันนี้นะ รูดุมนะ ครับ ก็หยอดลงไปเลยครับ ลงไปลักษณะนี้นะฮะ เสียบลงไปลักษณะนี้นะครับ เราจะเสียบแบบรูเว้นรู เสียบลงไปก่อนเลยครับ รูเว้นรู ฝั่งละเก้าตัวเนาะ โอเค เสร็จ ทีนี้ ไอ้ตรงรูที่ว่าง ตรงรูที่ว่างนะฮะ แล้วก็เอาหัวเก้าสิบเนี่ยมา หัวเก้าสิบนะ เสียบลงไปเหมือนกันเลย ในลายเดียวกันเนาะ เสร็จแล้วเราก็พลิก แล้วก็พลิกด้าน จับไว้ด้วยนะฮะ จะไม่ได้ มันจะได้ไม่หก แล้วก็พลิกด้าน จัดเรียงก่อนเลย เพื่อความสวยงาม ทำเหมือนฝั่งตะกี้นี้เหมือนเดิมครับ จะเอาตัวไหนมา เสียบก่อนก็ได้นะ จะเป็นเก้าสิบหรือเป็นสี่สิบห้า ก็ได้ทั้งนั้น แล้วก็เสียบรูเว้นรูไว้ เสร็จแล้วรูที่เว้นไว้เราก็เอา อีกตัวหนึ่งมา ที่เหลือ มายัดลงไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ ผมก็จะสาน เอางี้ ผมจะสานฝั่ง หลุดละหลุดละ ครับ หลังจากที่เราร้อยได้เสร็จ ให้เราเอา วงล้อมาเลย เอาวงล้อมาครับ วางลง ทีนี้เรามาดูอย่างนี้ ในตัววงล้อเราเนี่ย มันจะมีชุดบนกับชุดล่างถูกไหม รูมันอะ รูนะครับ รูเนี่ย ในรูเนี่ยจะมีรูชุดบนกับรูชุดล่างนะ ให้เราดูอย่างนี้ เราจะ สานคู่แรกเนี่ย ก็คือสาน ฝั่งทางเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ก็คือเราจะสานขึ้นในสานในรูชุดบนอย่างเดียว เราจะไม่สานรูชุดล่าง เราสังเกตดูเลยว่ารูชุดบนเนี่ย มันจะที่เราจะสานเข้าไปคู่แรกเนี่ย มันจะหันหน้าใส่กันนะ เราจะไม่สานตัวที่หันหลังใส่กัน ไม่ได้ มันผิด เราต้องสานตัวที่หันหน้าเข้าหากัน และที่เขาบอกว่าสานรูเว้นรูนั่นก็คือ ระหว่างรูชุดบนเนี่ย มันจะเหมือนมีรูหนึ่งที่อยู่ตรงกลาง แต่มันจะเยื้องลงมาข้างล่าง นั่นคือรูชุดล่าง ที่เขาบอกว่าเว้นรูก็คือเว้นรูชุดล่างนั่นแหละไว้ ไม่ให้เรามาสานรูชุดล่าง มันจะกลายเป็นเหมือนว่าสานรูเว้นรู โอเคนะครับ ท่านหยิบวงล้อขึ้นมาดูเดี๋ยวจะเข้าใจเอง แล้วดูภาพนี้ตามผม เดี๋ยวท่านจะเข้าใจเอง อ่ะ ไปต่อ ทีนี้เราจะ เริ่มสานยังไง เพื่อให้ง่ายเนาะ เราจะสานมันไปทางขวา เอางี้แล้วกัน เราจะสานไปทางขวานะ ก็ อันดับแรกให้เราจับ ซี่ขึ้นมาสองตัวก่อน จับขึ้นมาก่อนสองตัว เราจับขึ้นมาสองตัวก่อน แล้วเราก็มายกดู มันจะมีตัวที่ยกได้มากกับยกได้น้อยใช่ปะ ยกได้มากกับยกได้น้อยนะ ให้เราจับดู แล้ว ตามทฤษฎีเนี่ย ไอ้ตัวที่ยกได้มากเนี่ย เราสานหลบปั๊มใช่ป่ะ ไอ้ตัวที่ยกได้มากเนี่ย เราจะต้องไขว้เอาไว้ข้างใต้ของตัวที่ยกได้น้อย นะครับ ของตัวที่ยกได้น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกันเลยว่าไอ้ตัวยกได้น้อยเนี่ย เราให้ตัวยกได้น้อยเนี่ย เป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักนะ เรานับตัวที่ตัวแรกเนี่ยที่เราถือไว้ก็คือตัวที่ยกได้น้อยเนี่ยเป็นตัวหลักก็คือนับเป็นตัวที่หนึ่ง ทีนี้เราจะสานหกใช่ป่ะเราก็นับไปเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก นี่คือตัวที่หกของเรา สองสี่หก นี่คือตัวที่หกของเรา อ่ะ ตัวที่หกเราเนี่ย เนี่ยตัวที่หกเนี่ยเราลองยกดูก็ได้เนี่ย ตัวที่หกกับตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวที่หกจะยกได้มากกว่าตัวที่หนึ่ง เนี่ยเห็นไหม การสานคือเราจะสานไขว้อย่างนี้แต่ทีนี้ ถ้าเราสานไปเลยเนี่ยพอเราจะสานคู่ต่อไปใช่ป่ะ มันจะมาติดจะมาติดไอ้ซี่พวกนี้ที่เรายังไม่ได้จัดมันเนี่ย ที่เรายังไม่ได้จัดมันเนี่ย ให้เราทำอย่างนี้เลย เราเอาตัวที่หกเนี่ย จับมาวางไว้ก่อนวางไว้บนล้อก่อน เราจับตัวที่หนึ่งมา เรานับมาเลย ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ย เราเอามันไปทางซ้ายเลยให้มันอยู่ใต้ตัวแรกเอาไปทางซ้าย ส่วนตัวที่สามเนี่ยของเราเนี่ยจับมา ตัวที่สามจับมา ตัวที่สามของเราเนี่ยเราก็มาถือไว้เหมือนเดิม ส่วนตัวที่สี่เราก็จับตัวที่สี่มา นับไปเลยตัวที่สี่ แล้วก็มาไขว้ แล้วก็เอามา ไขว้ข้างใต้สองตัวที่เราถือไว้อยู่เนี่ยก็คือ ให้มันไขว้ไปทางซ้ายเลย ส่วนตัวที่ห้าเราก็จับมาเหมือนเดิม ตัวที่ห้า เราก็จับไว้ เสร็จปุ๊บตัวที่หก ตัวที่หก ที่เราวางไว้ข้างบนตะกี้เนี่ย ให้เราจับตัวที่หกมา ไขว้ใต้เหมือนเดิมไขว้ใต้สามตัวนี้ไว้ไขว้ใต้สามตัวนี้เหมือนเดิม ในลักษณะนี้แล้วทีนี้เราปล่อยสองตัวนี้ก็คือเราจะปล่อยตัวที่สามกับตัวที่ห้าไว้ก่อน ทีนี้เรามาจับตัวที่หนึ่งกับตัวที่หก ก็คือตัวนี้ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่คือคู่แรกที่เราจะ ยึด หัวซี่นะ นี่คือคู่แรก เราก็หมุนล้อหาเลย เหมือนที่ผมบอกหมุนล้อหาเลยใส่รูชุดบนก่อนที่มันหันหน้าเข้าหากันจะใส่ตรงไหนก่อนรูคู่ไหนก่อนก็ได้ ในวงล้อเราเราก็หันหาเลย พอได้แล้วเราก็ยึดก่อน เราก็ยึดก่อนเลย ยึดหัวไว้ก่อนไม่ให้มันหลุด ยึดพอ ไม่ให้มันหลุดเฉยๆอย่าเพิ่งขันเข้าลึก โอเคในเมื่อเราได้คู่แรกแล้วใช่ไหม นี่คือคู่แรกของเรานะ จะรู้ว่ายังไงว่าถูกไม่ถูกเรานับเรานับเลยเราไขว้หกใช่ไหมเราก็นับไปตัวที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเราจะเอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกเนี่ยมาไขว้กันนี่คือถูกแล้ว ต่อไปตัวที่สามเราเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งเนาะ ตัวที่หนึ่งเนาะเรานับมาตัวหนึ่งสอง สาม ไอตัวที่สามเราเนี่ย ปกติตัวสามเดิมเราเนี่ยมันนับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ เรานับตัวที่หนึ่ง เรานับเป็นตัวที่หนึ่งนะไอตัวที่สามเราเนี่ยที่เราถืออยู่เนี่ยนับเป็นตัวที่หนึ่ง เราก็นับมาสองสาม เราจับตัวที่สามไว้ ทีนี้เราก็นับมาตัวที่สี่ตัวที่สี่เรา ตัวที่สี่เราเนี่ยมันเป็นตัวที่หก ที่เราไขว้ไปอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรามานับตัวที่ห้า เราจับตัวที่ห้ามาเลยตัวที่ห้าเราก็มาจับไว้เหมือนเดิม เรามาจับตัวที่ห้าไว้เหมือนเดิม นะ เสร็จปุ๊บ นับไปตัวที่หก ก็คือตัวนี้ที่เราจะเอามาไขว้กับตัวที่หนึ่งเนี่ย ตัวนี้นี่ เราก็สอดใต้ ตัวที่สามกับตัวที่ห้ามาสอดใต้ตัวที่หนึ่งด้วย แล้วก็เอามาใส่ เนี่ย แล้วเราก็มาไขว้กับตัวที่หนึ่ง พอจะเข้าใจไหมครับแล้วก็มาไขว้กับตัวที่หนึ่ง ก็คือไขว้อยู่ใต้ตัวที่หนึ่งนะ แล้วเราก็ หันหารูแล้วก็ยึด ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ยากครับไม่ยาก ถ้าล้อมันยังถ้าเวลาเราจะยัดซี่เข้าไปในรูเนี่ย แล้วไอ้ มันไอ้พวกนี้มันยังดันล้ออยู่เนาะไอ้พวกซี่ที่เหลือมันยังดันล้ออยู่ก็ให้เราขยับวงล้อหน่อย เดี๋ยวมันก็จะเข้าเอง ต่อไปครับเหมือนเดิม ตัวที่หนึ่งนะของเรานับมา สองสามจับตัวที่สามมา จับตัวที่สามมานับเป็นตัวที่หนึ่ง แล้วก็นับไปตัวที่ นับไป หนึ่ง สองสามจับตัวที่สามมาไว้รวบใส่กัน นับไปสี่ห้า จับตัวที่ห้ามา เอามารวบใส่กัน แล้วก็ตัวที่หกเราก็จับตัวที่หกมา สอดเข้าไปใต้ตัวที่ตัวที่ห้าตัวที่สามตัวที่หนึ่ง สอดเข้าไปข้างใต้อย่างนี้ มันจะไขว้กันแบบนี้ ก็นี่ก็คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกมาไขว้กัน เราก็หารูยึด ในการยึดรูเราจะเราจะยึดแบบรูเว้นรูนะ สังเกตดูดีๆครับ เราจะยึดแบบรูเว้นรู รูที่เรายึดเนี่ยตั้งแต่คู่แรกมาเนี่ยมันจะเป็นยึดรูเว้นรูนะ ก็คือเว้นรูข้างใต้นั่นแหละ แต่ถ้าเราไปสานรูใต้นี่คือผิดนะครับ เราต้องสานรูบนให้สังเกตดูดีๆ สำหรับท่านที่เคยสานล้อแบบปกติหรือแบบอื่นมาแล้วก็จะเข้าใจคำว่ารูเว้นรูนี่คืออะไรครับ โอเคครับต่อไปเหมือนเดิม เราก็จับ เราก็จับตัวที่สามมา ที่เป็นตัวที่สามเดิมเนี่ย ก็คือตัวนี้นี่ตัวที่สามเดิม เราก็นับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม จับสามมา สี่ ห้า จับตัวที่ห้ามา เอามาจับไว้ แล้วก็ตัวที่หกก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวที่หกเนี่ย สอดใต้ตัวที่ห้า ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่ง ในทำนองนี้ครับ สอดมาเพื่อมาไขว้กับตัวที่หนึ่ง แล้วก็หารู แล้วก็ยึดมันไว้ซะ พอจะเข้าใจไหมฮะอ่าในเมื่อเราได้คู่นี้แล้วเนาะ คู่นี้ก็คือตัวแรกเนี่ยเราเป็นตัวที่หนึ่งใช่ไหม เราก็นับเลยไปที หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามก็คือตัวนี้ เรานับตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามก็มาจับไว้กับตัวที่หนึ่ง นับไปตัวที่สี่ ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่ห้ามาจับไว้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บตัวที่หก แล้วก็ตัวที่หกเนี่ยมาไขว้กับตัวที่หนึ่ง โดยการสอดใต้ตัวที่ห้า ตัวที่สาม เอามาไขว้กับตัวที่หนึ่ง นะฮะ แล้วก็หารูยึดครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ เหมือนเดิมครับ คู่นี้เป็นตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกไขว้กัน เราจับเรานับตัวที่หนึ่งมาก็เป็นหนึ่ง สอง สาม จับตัวที่สามไว้ เอาตัวที่สามมานับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ ก็นับไปสอง สาม จับตัวที่สามมาไว้ แล้วก็นับไปสี่ ห้า เอาตัวที่ห้ามา จับตัวที่ห้ามานับไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปนับตัวที่หก ตัวที่หกเราก็สอดใต้ตัวที่ห้า ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ทำการยึด หัวซี่ไว้ เหมือนเดิม ทำแบบเดิมไปจนครบทั้งวงนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมไปจนครบทั้งวงเลย เมื่อสานชุดบนครบแล้ว ก็ให้เรามาเช็คดูว่าถูกต้องหรือไม่ โดย โดยให้เรามาเช็คดูครับว่า ทุกคู่ที่เราสานเนี่ย การทับกันเนี่ย การไขว้กันเนี่ย มันถูกไหม ให้เราเช็คดูทั้งวงแล้วว่ามันถูกไหม มันไปลายเดียวกันไหม ถ้ามันไม่ไปลายเดียวกันเราก็ทำการแก้ไข นะฮะ เราดูว่ามันไปลายเดียวกันไหมถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วเราก็พลิกด้าน พลิกด้านมา เราพลิกด้านมา ซี่ที่เหลือฝั่งนี้เราก็มาจัดมันซะก่อน ก็ เสร็จปุ๊บทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเริ่ม ทับกันยังไง ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาใช่ไหมครับ ก็ให้เราดูอย่างนี้ เราจับซี่มาเลยสองตัว ยกดู ยกดูนะเราจับซี่คู่นี้มาเลยสองตัวยกดู มันจะมีตัวที่ยกได้มากกับยกได้น้อยใช่ปะ ครั้ง ไอชุดแรกที่เราสานไปเนี่ยเราเอาตัวยกได้น้อยเป็นเกณฑ์ใช่ไหม ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็เอาตัวยกได้น้อยเนี่ยเป็นเกณฑ์เหมือนเดิม เอาตัวยกได้น้อยเป็นเกณฑ์เหมือนเดิมนะฮะ โดยเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทับไปทาง ขวาหรือทับไปทางซ้ายใช่ไหม ให้เราดูอย่างนี้ เรานับไปเลยเราลองนับไปก่อนสมมุติว่านับไปทางขวาก่อนนะ ถ้าเรานับไปทางขวาเนี่ยเรานับไปเลยหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้ว เหมือนเดิมครับเรานับไปทางขวาก่อนหกตัว นับไปทางขวาหกตัว ตัวที่หกเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นตัวนี้เราจับไว้ก่อน เรานับใหม่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเราเนี่ยจะต้องเอามาไขว้ตัวที่สองเราเนี่ยให้มาทางซ้ายมือของเราเพราะเราจะเอาตัวที่หนึ่งเนี่ยไปทางขวาถูกต้องไหม งั้นตัวที่สองเนี่ย เราก็ต้องมาทางซ้ายมือเรา ส่วนตัวที่สามเหมือนเดิมเราก็มาจับไว้คู่กับตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยตัวที่สี่เราก็ เอาสอดใต้ตัวที่สามกับตัวที่หนึ่ง มาทางซ้าย แล้วตัวที่ห้าเราก็มาจับไว้นะ ส่วนตัวที่หกเนี่ย ก็คือเป็นตัวที่เราจะเอามาไขว้กับตัวที่หนึ่งเนี่ย ให้เรา จับมาแล้วก็ไขว้เลย ไขว้กันเลย ทีนี้เรามาดูคู่นี้ก็คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้ ให้เราดูหัวน็อตเนี่ยไอหัวซี่เนี่ย ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วทีนี้เรามาดูกับวงล้อเรา ถ้า ถ้า พอเรามาเทียบกับวงล้อใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วมันไปโดนรูเนี่ยที่มันหันหลังเข้าหากันเนี่ย นั่นคือผิดนะครับไม่ได้ เราต้อง เราต้อง เราต้องไป สานใส่รูที่มันหันหน้าเข้าหากันเท่านั้น เหมือนที่ผมบอกไปแล้ว ถ้าเราไปเจอถ้าเราหันใส่วงล้อดูแล้วไปเจอรูที่มันหันหลังเข้าหากันปุ๊บ นั่นคือไม่ได้ เราต้องทำการ ทำตรงกันข้ามก็คือทำไปอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันแต่ไปอีกฝั่งหนึ่ง นับเหมือนกันแต่นับไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือตอนนี้เรานับมาทางขวาใช่ไหม ถ้ามัน ไปโดนรูนี้แสดงว่าผิด เราต้องนับเหมือนกันให้ไปฝั่งซ้ายมือเพื่อที่จะไปโดนรูคู่นี้โอเคไหมครับ แต่ในกรณีนี้คือที่ผมทำเนี่ยมันถูกแล้ว ฉะนั้น เราก็ทำการยึด หัวน็อตเหมือนเดิม แต่ถ้าสานรูชุดแรกตามที่ผมนับนะเหมือนผมเป๊ะๆเนี่ย ก็คือ เราจะไม่ต้องไปนับอะไรตะกี้นี้ใหม่ก็คือเราจะสานมาฝั่งทางขวาเนี่ยถูกแล้ว นะฮะ ทีนี้ให้เราจำไว้นี่คือคู่แรกที่เราสานนะนี่คือคู่แรกตัวที่หนึ่งกับตัวที่หก ต่อไปเราก็นับ เหมือนเดิมครับ เรานับตัวที่หนึ่ง เห็นไหมครับตัวที่หนึ่ง นับมานี่นี่คือตัวที่หนึ่งนะเรานับตัวที่หนึ่งสองสามเราจับตัวที่สามไว้ก่อน จับตัวที่สามไว้ แล้วนับตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ก็นับไปหนึ่งสองสาม ตัวที่สามมาจับไว้เหมือนเดิม นับไปตัวที่สี่ตัวที่ห้าเอาตัวที่ห้ามาจับไว้เหมือนเดิม แล้วก็มาเจอตัวที่หก ใช่ป่ะตัวที่หกนะ เราเอาตัวที่หกนี่สอดใต้ตัวที่ห้าตัวที่สามตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ยึด ในทีนี้ พอเวลาเราสาน สานซี่ชุดที่สองเนี่ยมันจะไม่มีรูเว้นรูมันจะไม่มี สานแบบรูเว้นรูแล้วนะเพราะว่า มันไม่มีรูให้เว้นแล้วก็คือเราต้องสานแบบ ตามที่มันบังคับมาเลยเดี๋ยวมันจะบังคับมาเอง พูดไปอาจจะงงแต่ว่าท่านไหนที่กำลังสานตามอยู่จะเข้าใจที่ผมพูดเองว่ามันจะไม่มีรูเว้นรูแล้วมันจะบังคับให้เราสานลงไปเลย มันจะเต็มพอดีนะครับ อ่ะเหมือนเดิม คู่นี้ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่หก ตัวที่หนึ่งรับมาหนึ่งสองสาม ตัวที่สามเดิม ไปนับใหม่เป็นตัวที่หนึ่ง นับใหม่เป็นตัวที่หนึ่ง หนึ่งสองสามเอาตัวที่สามมาจับไว้ นับไปตัวที่สี่ตัวที่ห้าเอาตัวที่ห้ามาจับไว้ แล้วก็นับไปตัวที่หก เอาตัวที่หกสอดใต้ตัวที่ห้าตัวที่สาม เพื่อมาไขว้กับตัวที่หนึ่ง ยึดเลยครับ โอเค อีกรอบครับ ดูไว้ก่อน ตัวที่หนึ่ง นับมาเลยครับหนึ่งสองสามจับตัวที่สามมา ตัวที่สามนับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ ตัวที่สามนับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่นะฮะ ก็นับไปเลยครับสาม ก็เป็นหนึ่ง สองสามเอาตัวที่สามมาจับคู่กัน นับไปฮะตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่ห้ามาจับไว้เหมือนเดิมตัวที่หกเอาตัวที่หกสอดใต้ ตัวที่ห้าตัวที่สามตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ทำการยึดครับ นับแบบเดียวกันกับ ซี่ชุดแรกครับนับแบบเดียวกันเลย แล้วก็ทำแบบนี้ไปจน ครบทั้งวง จนครบทั้งวงนะครับ มาอีกรอบ ตัวที่หนึ่ง นับมาเลยครับหนึ่งสองสาม ตัวที่สามนับเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สามนับเป็นตัวที่หนึ่ง นับไปครับหนึ่งสองสามจับตัวที่สามมาไว้ สี่ห้าเอาตัวที่ห้ามาจับไว้แล้วก็ตัวที่หกตัวที่หกสอดใต้ ตัวที่หกนะ สอดใต้ตัวที่ห้าตัวที่สามตัวที่หนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็ยึดนะครับ ยึดโดยการเอาตัวที่หกกับตัวที่หนึ่งไขว้กันนะครับ ห้ามเอาตัวที่ห้าหรือตัวที่สามมาไขว้กับตัวที่หก หรือมาไขว้กับตัวที่หนึ่งเด็ดขาดเราต้องเอาตัวที่หกกับตัวที่หนึ่งไขว้กันเท่านั้น ถึงจะถูกนะฮะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อความเข้าใจ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจกันนะ คงไม่ไม่ยากเกินนะครับอาจจะงงๆนิดหน่อยแต่ว่า ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ หลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ แบบนี้นะครับ ให้เรามาเช็คดูว่าการไขว้ของเรานี่ถูกไหมให้เรามาเช็คดู เช็คดูเลยนะครับว่าเราไขว้เนี่ยถูกไหมไปลายเดียวกันไหมถ้าไม่ลายเดียวกันก็ให้เราทำการแก้ไขนะ แล้วก็ดูทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือหลบ หัว ซี่ก็จะอยู่ข้างในหมด หัวซี่จะอยู่ข้างในหมดเลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ
Just got the taste for it. I feel like I could fly
เห็นไหมครับ
above the moon. So honey, hold my hand. You like making me wait
สวยๆอย่างนี้นะครับ
feel that I
แข็งแรงด้วย
walking
โอเคนะครับ
oh yeah.
ก็ ผมขอจบการบอกเพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการแต่งรถครับ สวัสดีครับ